ผัวที่ดีคือแบบไหน ขอออกมาการันด้วยตัวเองเลยว่าชีวิตหลังแต่งงานแฮปปี้มากเวอร์สำหรับคู่ของเมย์ พิชญ์นาฏกับหวานใจนักธุรกิจโปรไฟล์รูบิกอัครวัฒน์ คงศิริการ เมื่อล่าสุดนักแสดงสาวซุปตาได้ใช้พื้นที่บนอินสตาแกรมเมพิชีเขียนโพสต์รีวิวบอกเล่าเรื่องราวแห่งความสุข หลังผ่านระยะเวลากว่า 3 เดือน ที่ได้เปลี่ยนสถานะจากคำว่า คนรัก สู่การเป็นคู่ชีวิต อีกทั้งงานนี้เมย์ พิชญ์นาฏยังมอบคำนิยามสั้นๆเกี่ยวกับบิ๊กอัครวัฒน์สามีของเธอแนบมากับโพสต์ดังกล่าวด้วยว่าผัวที่ดี ซึ่งก็ทำเอาแฟนๆรวมถึงเพื่อนพ้องที่ผ่านมาเห็นโพสต์นี้ทั้งฟินทั้งเอ็นดูในความรักของทั้งคู่กันหนักมากเลยทีเดียว ผัวที่ดีคือผัวคนนี้แหละ แต่งงานมาครบ 3 เดือน และค่า happy 3 month anniversary ขอบคุณสามีที่น่ารักมากๆ ในเกือบทุกวัน ไม่สบายพาไปหาหมออยากดูคอน ก็พาไปช่วยเลี้ยงหมาเลี้ยงหลานมีของขวัญให้ในทุกวันสำคัญอดทนแม้ในวันที่เราไม่น่ารัก ขอให้สามีน่ารักแบบนี้ตลอดไปเลยนะรักๆขับให้หัวใจสีดำ Big AKARAWATT ปลอให้ภาพเล่าเรื่องวันอวดหลัวก็ว่าจะไม่รัก